เหนื่อยมาทั้ง week แล้วต้องผ่อนคลายสักหน่อย วันนี้เมย์มาที่โรงแรมสินธรเคมปินสกี้ มาดูแลตัวเองที่ Sindhorn Wellness ค่ะ เมย์ได้ Welcome Drink เป็น seasonal ของช่วงนี้อย่าง Cacao Tea รู้สึก fresh ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ พาทัวร์นิดนึง นี่คือห้องพิลาทิส นี่คือห้อง HIIT Studio ที่มีเครื่องเล่นออกกำลังกายแบบ functional ที่ออกแบบได้ตามความต้องการของแต่ละคน และนี่คือ Virtual Cycling ปั่นจักรยานในร่ม ความพิเศษก็คือสามารถใช้บริการได้ทั้งแบบมีเทรนเนอร์ช่วยฝึกสอนหรือออกกำลังกายตามวิดีโอต่างๆ ได้ด้วยตัวเองค่ะ ได้เหงื่อแล้ว เมย์ขอมา relax ที่สปาของ Sindhorn Wellness บนชั้น 9 ด้วยโปรแกรม Facial Experience เมย์ชอบที่เขามีให้เลือกหลายโปรแกรมตามความต้องการ โดยเฉพาะ Depuffing Cryo ที่เมย์ไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง สำหรับลูกค้า SCB Wealth ที่มาใช้บริการที่นี่ อย่าลืมเช็คเอกสิทธิ์กันนะคะ รับส่วนลด 10%เมื่อสมัคร Momentum Package 6 เดือนและ 1 ปี และรับ Personal Training Session เพิ่มอีก 2 ครั้งเมื่อสมัครแพ็กเกจ 1 ปี รวมถึงรับสิทธิ์ซื้อ Voucher ในราคาพิเศษด้วยค่ะ Fulfill ความสุขในวันดีๆที่ได้ดูแลตัวเองเต็มที่นะคะ